ซื้อ 5 นะครับ 5 บาทนะครับ ไม่ใช่ 500 ล้านนะครับ ซื้อ 5 บาทนะครับ ขายออกนะครับ 10 บาทครับเพื่อนๆ เหรียญนี้นะครับ ซื้อมา 5 บาทนะครับ ขายออกที่ 10 บาทนะครับ เหรียญนี้นะครับ ซื้อมานะครับ 15 บาทนะครับ ขายออกนะครับ เขียนก่อนซื้อนะ ซื้อนะครับแล้วก็เหรียญนี้นะครับ ขายออกที่นะครับ 30 บาทนะครับเพื่อนๆ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ซื้อ 5 บาทนะครับ ขาย 10 บาทเป็นเหรียญอะไรนะครับ นี่ครับแบบนี้เลยครับเพื่อนๆสวยๆแบบนี้เลยเนาะเพื่อนๆมีนะครับ ทักมาเลยนะครับ ตีรับซื้อนะครับที่ 5 บาทนะครับ ส่วนเหรียญตรงนี้นะครับ ตีรับซื้อนะครับ 15 บาทนะครับ แล้วก็ขายออกที่ 30 บาทนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องไปดูนะครับ ไม่มีแน่นอนนะครับ เพราะในประเทศไทยนะครับ มีเพียงประมาณนะครับ 100 เหรียญเท่านั้น และเป็นเหรียญ UNC แบบนี้ก็คือจะหาไม่ได้นะครับ เหรียญนี้นะครับไม่รับซื้อแล้วนะครับ เพราะได้มันแล้วนะครับ ขายออกนะครับอยู่ที่นะครับ 25 ล้านนะครับ700,000นะครับ30,000 บาทนะครับ730,000 บาทนะครับเพื่อนๆหรือสั้นๆย่อๆเลยนะครับ 25.73 ล้านบาทนะครับ 73 นะครับล้านบาทนะครับ ล้านบาทตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็เอาเป็นว่านะครับเพื่อนๆที่มีเหรียญนี้นะครับติซื้อ 5 ขาย 10 นะครับ ซื้อ 15 นะครับ ขาย 30 นะครับ และเหรียญนี้นะครับขายนะครับ 25 ล้านนะครับ700,000นะครับ30,000 บาทครับ